กับทักทายสบายดีนะนะทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมเด้อมื้อนี้ก็พอกันคือเก่าอีกแล้วพี่น้องมายิงปลา มาหมายเก่าเลยพี่น้องมาหมายแห้วมันนั่นแหละน้ำแดงมันนะแต่มื้อนี้น้ำใสพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิลอยหรือบ่เพราะว่าไอ้ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องแต่มันบ่ตกบ่แห้งมันเป็น พายุเข้าเนาะ บ่มีเวียกเฮ็ดพี่น้องก็เลย มายิงปลาเนาะ เอามารอลุ้นนำกันเลยพี่น้องสิเป็นเอาได้หมายงามงามพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว ถือคักอยู่บ่ โอ้ยหอยปากพี่น้องเอ้ย หอยปืนไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ยเอาแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ย อืมได้แล้วพี่น้อง เอาได้แล้ว โอ้ยเกือบหลุดพี่น้องเอ้ย โอ้ไซโลพี่น้องเอ้ย ตัวงามๆ เกือบขาด กลุ่มดึงเกือบขาดพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องลุ้นนำกันนี่ นั่งมุมไม้พี่น้องขึ้นมาสูงกว่าเก่า มันน่าจะเห็นป่าดีกว่า ขึ้นมามุมสูงกว่าเก่า มุมฝั่งนี้ครับ ทางนี้เนาะ โอ้มาเลยพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว โอ้อยากให้พี่น้องเห็นนำเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเว้นใช่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ดำดำมา ดำดำมาแม่นนะฮะ ฝูงประมาณสี่ห้าตัวพี่น้อง ฝูงนั้น ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยิงก่อนพี่น้อง โอ้สอง สี่หกแปด ปาดแปดตัวพี่น้อง เดี๋ยว ยิงก่อนพี่น้อง ลงไปดูกัน โอ้ยมันหันหลังใช่เลยพี่น้องเอ้ย มันบ่หันข้างใช่เลย มันลมมันเฮ็ดให้ผิวน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมมัน ก็เลยบ่เห็นคักพี่น้องเอ้ย ลองมันก่อน โอ้ ถึกแล้วพี่น้อง ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วถึกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาจังหวะลงเอากันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แหงแหงเติบพี่น้อง เดี๋ยวห้อยปืนไว้ก่อน เดี๋ยว ขึ้นมาสูงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้กลางกลางโตอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้เข้ากลางโตข้างในพี่น้อง อืม มีแต่ไซส์นี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละ ก็เห็นตัวใหญ่ตัวหนึงไอ้เมื่อกี้นี่ ในฟูงนี่ เอาขออนุญาตเก็บปลาก่อนพี่น้อง ขึ้นผิวน้ำแต่สิลองเบิ้งพี่น้อง โอ้ถึกแล้วถึกแล้ว แล้วพี่น้องถึกแล้ว พอดต่อ คือแห้งแต่ว่าถ้ามันแห้งแบบนี้มันจะถึกน้อยๆพี่น้อง บ่แน่ใจคอยดึงมาก่อนพี่น้อง คอยหมุนมา บ่แน่ใจว่ามันถึกน้อยหรือถึกหลาย ยานมันรุดพี่น้อง บ่กล้าดึงมาแห้งเดี๋ยว ลุ้นเบิ่งมันกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นกัน กำดึงแห้งนี่มันจะถึกเสียดน้อยเดียวนะพี่น้อง ถึกใจเนาะ โอ้ถึกคักอยู่พี่น้องเลย อ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตลงไปเอาปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาแต้มที่สามมาแล้วพี่น้อง โอ้ ถึกช่วงห่างมันพี่น้อง แต่พอจังแห้ง ตัว ตัวโบใหญ่ไปไหนพี่น้อง มันถึกช่วงห่างมันมันก็เลย แห้งจังหน่อยเนาะ เก็บปลาก่อนพี่น้อง แดนที่สามมาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ ไปลุ้นนำกันไหมพี่น้อง ขึ้นเทิงไปละ เห็นรอยแวบๆอยู่พี่น้องแค่นี้ แต่ว่ารอยเลิก ค่ำละ เลิกหรือตื่นก็สีลองเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อแล้วมันค่ำแล้ว บ่เห็นจ้อย โอ้นี่นี่นี่ ในแน่นี่นี่ เสียงดังตุบเลยพี่น้องทึกเลย ทึกแล้ว ทึกแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงชัดเจนเลยพี่น้องเอ้ยว่ามันทึก นะเดี๋ยวลง เก็บปลาก่อนพี่น้อง จับทึกใช่คักอยู่บ่ โอ้ยนิดเดียวนึง ที่บกขาดจะบอกว่า ที่บกขาดจะบอกว่า อืมไอ้ต่อมยิงละทึกบ่วะ ทึกบ่ โอ้คนก็ยิงทึกแล้วพี่น้องโอ้โห โอ้โหฟังผม ตอนแรงมาป่ามันลอยดีพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นมัน มีแต่ไซส์นี้เลยป่าพี่น้องเอ้ย ส่วนลายก็มีแต่ประมาณนี้ ประมาณโลหรือ เจ็ดแปดขีด อ่ะขออนุญาตเก็บปลาก่อนพี่น้อง จากป่าจากหยังพี่น้องแดงๆนี่ สายของเฮาขาด อืม ลูกมันไปน้ำ พุ่นเลย ฮะ จักแหละ อืมมันสะบัด
เสียงลูกปืนมันอาจสิดังปานนั้นเนาะ หัวเลยที่
อ้าวมันคือโคตรนะกันในนี้วะอันนี้ หึ
บ่ได้มือเบิ่ง บ่ได้ไล่ออกเบิ่ง
โอ้ ลูกปืนขาดไปจอยเสียดายลูกเด้ ขาดจอยพี่น้องเลย ไปเมื่อแล้วพี่น้อง
ยิงลูกทีมพร้อมที่
อืมยิงลูกทิ่มน้ำ ไปค่ำล่ะเมื่อ เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำล่ะ เบิ่งป่าพี่น้อง ได้ป่าสี่ตัว หลุดไปตัวหนึ่งเว้ย ไอ้ต่อมเพิ่นได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกับแบ่งกันกินเลยพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้เพิ่นนำ เอาขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อน้องเด้อ